สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องได้นะครับ ในช่องก็จะพูดคุยเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ก็ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้มีเรื่องพูดคุยกับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin วันนี้เป็นในทิศทางที่ยังเป็น นะครับจะเป็นขาของตลาดหมีหรือเปล่านะครับ มาติดตามกันนะครับ ก็ วันนี้ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือบวก หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามข่าวกันนะครับ ในภาคของ Etherem นะครับ ก็ Etherem วันนี้ยังบวกอยู่ สี่จุดห้าสี่ นะครับ สี่พันหกร้อยเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็คงในไปได้ดีนะครับสำหรับ Nft สำหรับ ในภาค Nft ในภาคของ เกมในส่วนของ MetaMask อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คงมีความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่เก็บยาวก็ดีกับระบบของการ burn เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ชิบะอินุเองนะครับ วันนี้ก็ ยังยังยังไม่แตะ high ที่เคยทำเอาไว้นะครับ ห้าเจ็ด ยังอยู่ ห้าเจ็ดห้าหก นะครับ ลบอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ ยู เอส ดอลลาร์ เอ้ย สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Binance เองวันนี้อยู่อันดับ สี่ ในกระดานของเขาเองนะครับ ก็ หกร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ หรือบวกอยู่ที่ แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซเองนะครับ วันนี้ก็นะครับบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ นะครับ AVAX เองวันนี้อยากมีข้อมูลดีๆในสองเหรียญให้เพื่อนๆฟังนะครับ บวกอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ แปดสิบสามจุดหนึ่ง นะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็มาติดตามกันเป็นเหรียญที่น่าน่าติดตามเหรียญหนึ่งนะครับ กับข่าวของ อ่า Cash App Application เรื่องในส่วนของแอปภาคของ การชำระเงินของแจ็คดอร์ซี่นะครับ เจ้าของก็คือ Twitter เจ้าของ Twitter นั่นเองนะครับ ก็ผลประกอบการอาจจะคล้ายๆของ Elon Musk ใน SpaceX หรือเปล่า เรามาติดตามกันนะครับ AVAX เองวันนี้ก็ นะก็เป็นเหรียญที่น่าติดตามนะครับ นะครับ มีระบบ Ecosystem ยังไงบ้าง น่าตามท้าย ในช่วงท้ายปีกับต้นปีอาจจะมาแรงแน่นอนประมาณนี้หรือเปล่า เรามาติดตามกันนะครับ ก็วันนี้ Bitcoin มีข่าว นะครับจากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เหรียญเองก็หลายๆภาคส่วนก็มองว่า Bitcoin กำลังดิ่งลงใน ไปอยู่ที่ช่วงประมาณ หกหมื่น นะ หกหมื่น ยู เอส ดอลลาร์กลายเป็นแนวต้านใหม่หรือเปล่านะครับ ในระยะหลังเนี่ย Bitcoin ดูจะไม่ค่อยแข็งแรงมากเพราะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยอาจจะต้องทดสอบในจุดสูงสุดที่เขาเคยทำมานะครับ ที่ หกหมื่น ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะเป็นครั้งที่สองหลังจากที่ เกิดเหตุในตลาดของ future premium นะครับ ซึ่งท้ายสุดแล้วราคาของ Bitcoin เนี่ยก็อาจจะต้องดิ่งลงมานะครับ แล้วก็อาจจะสร้างแนวต้านใหม่ก็ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน เออโทษทีแนวแนวรับใหม่นะครับที่ ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ สำหรับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดหมีหรือเปล่านะครับ แต่สาเหตุที่ทำให้ Bitcoin ดิ่งลงเนี่ยปัจจัยอีกสำคัญอีกอีกปัจจัยหนึ่งในอาจจะเป็นเรื่องของ อความไม่แน่นอนด้าน กฎระเบียบในในในประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายหรือเปล่า แล้วก็ในทางกลับกันเองก็ ในทางกลับกันเองก็มีการยอมรับของสกุลเงินคริปโตมากขึ้นในหมู่ของคนที่ใช้งานก็ทำให้ธนาคารเนี่ยต่างพากันออกมาเสนอผลิตภัณฑ์ในในรูปแบบของสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้นเช่นกัน อย่างเช่นในประเทศรัสเซียอย่าง Tinkoff เหมือนกันก็เป็นเจ้าของ บริษัทในหน้าซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ออนไลน์รายใหญ่นะครับ ก็มีการสำรวจตลาดในภาคของคริปโตเหมือนกันนะครับ ก็ แล้วก็ในอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น ในตัวของ แพลตฟอร์มสกุลเงินอย่าง Coinbase เองก็กลายเป็นอะไรที่มีการดาวน์โหลดมากที่สุดใน App Store นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ เพราะว่าเขาเก็บสถิติในช่วง ยี่สิบแปด ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย Coinbase กลับกลายเป็น แอปพลิเคชันที่แซง TikTok ที่แซง YouTube นะครับ แล้วก็แซง Instagram ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของปัจจัยอีกสาเหตุหนึ่งในมุมมองของทิศทางของ Future Premium เองของนักเทรดมืออาชีพเนี่ยเขาอาจจะมามีการพิจารณาทิศทางของตลาดในอัตราพื้นฐานหรือทิศทางของ Future Premium นั่นเองนะครับ ก็จากข้อมูลมันจะบ่งชี้ความแตกต่าง ระหว่างสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใน long ใน longer term future contract กับราคาปัจจุบันเนี่ยบนตลาด ซื้อขาย ใน annual annualized premium นะครับ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือว่าที่เรียกกันว่า contango นะครับ ซึ่งเป็นช่วงระยะระยะห่าง ช่องว่างระหว่างราคาที่เกิดจากผู้ร่วมลงทุน ที่ต้องการนำเงินมาสำรองใน statement ให้มากขึ้นแล้วก็นานขึ้นด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องติดตาม Bitcoin กันต่อนะครับว่าเป็นขาเป็นช่วงของหมีจริง ๆ แล้วหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ Cash App เองนะครับของ Square ก็วันนี้เนี่ยครับก็ มันเป็นแอปพลิเคชันการชำระเงินมือถือรายใหญ่ของ ของอ่า อย่าง Square ภายใต้การ เป็นเจ้าของของทางแจ็คดอร์ซี่นะครับ เจ้าของ Twitter นะครับ ก็มีการเปิดเผยรายงานภาคของการเงินประจำปีไตรมาสสามเนี่ย ในปีนี้ของเขาเนี่ยผลประกอบการของบริษัทของบริษัทเขาเป็นที่แบบดีเลยนะครับ ในช่วงของไตรมาสที่ผ่านมา เพราะว่าตัวเลขการเงินทั้งหมดเนี่ยแสดงให้เห็นว่า Cash App เองสามารถทำรายได้ จาก Bitcoin เนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยที่ว่า Cash App เองเนี่ยสามารถสร้างรายได้ จาก Bitcoin ในช่วงปีไตรมาสที่สามของ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งจุดแปดสอง พันล้านดอลลาร์นะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกจุดศูนย์สี่แปด หมื่นล้าน บาทนะครับ โดยคิดเป็นกำไรประมาณ สี่สิบสอง ล้านดอลลาร์นะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างมากนะครับ เมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตรายปีนะครับ ก็ผลประกอบการทั้งสองอันเพิ่มขึ้นโดยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยเขามองว่าผลส่วนหนึ่งมาจากการเติบโตแบบที่ไม่ไม่หยุดเลยเนี่ยครับ มาจากผลจากการเพิ่มของราคาของ Bitcoin เป็นสำคัญเลยนะครับ ซึ่งมองว่าประเด็นความผันผวนของราคาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่ออย่างมากในการขยับตัวของเขานะครับ เป็นตัวการสร้างกำไรแล้วก็ขาดทุนได้นะครับ เพราะการการที่มีอัตราผันผวนของราคา Bitcoin ในไตรมาสที่สามนั้นถือว่า นั้นมันดูแล้วมีในสัดส่วนที่น้อยกว่าไตรมาสก่อนหน้าเนี่ย ซึ่งราคา Bitcoin ในช่วง ในขณะที่มันร่วงจากราคาระดับสูงสุดใน all time high ของเขาครั้งก่อนหน้านี้ ที่ราวๆประมาณ หกหมื่นสามพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยลงมาที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกลับไม่ได้ส่งผลดีต่อตัว Square เท่าไหร่นะครับ เพราะมันทำให้ผลประกอบการของเขาว่าตกแบบอย่างรุนแรงเลยนะครับ จนขาดทุนไปประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ย Cash Cash App เองเนี่ยสร้างรายได้ประมาณ สองจุดเจ็ดสอง พันล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินราวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ นะครับ โตขึ้นประมาณ สาม เท่าของเมื่อเทียบกับเป็นเป็นรายปีนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ถึงแม้ว่า Cash App เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับ ในเรื่องของการโอนเงินผ่านมือถือให้มันง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับ เป็นเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ user ที่ไม่เคยใช้เลยก็ไม่มีความรู้พื้นฐานใดๆเลยในคริปโตก็สามารถใช้ได้นะครับ เข้าถึงสกุลเงินตัวนี้ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ โดยมีแผนตรงนี้นะทางแจ็คโดซี่เองนะฮะที่เป็นเจ้าของ Twitter เนี่ยนะครับก็มีการออกมาพูดคุยประมาณวันที่ช่วงที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยครับในเรื่องวิสัยทัศน์ของการ ผลักดันแอปตัวนี้ให้เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถทำธุรกรรมในแบบ peer to peer ได้นะครับ แล้วก็ในขยายในเรื่องของการทำบัตรเครดิต เดบิต แล้วก็ เรื่องบริการสำหรับหนุ่มสาวมากขึ้น นะครับ จนแต่ว่าทุกวันนี้ที่พอทราบมาคือยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเพิ่มเติมในแผนการที่ว่านี้เพราะว่ายังยังไม่สามารถใช้ในเรื่องของการฝากเงิน ฝากเช็คหรือว่าซื้อ Bitcoin ได้ในในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องติดตามกันอยู่นะครับ ในส่วนของ Cash Cash App เองนะครับ ก็คงส่วนตัวคงสงสัยว่าแผนการที่ Cash App กำลังจะวางอยู่เนี่ยคงต้องมีการเตรียมพร้อมในในการ จะเรียกว่าเป็นการเก็บสินทรัพย์ Bitcoin ในเรื่องของความผันผวนของ Bitcoin ต้องมีการเตรียมแล้วก็ทำการบ้านอย่างหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าจังหวะดีก็ก็รวยเลยจังหวะไม่ดีก็คงร่วงเร็วเหมือนกันนะครับ เหมือนกับผลประกอบการของ SpaceX ใน Elon Musk นะครับ ก็ต้องติดตามกัน นะครับ AVAX เองนะครับ วันนี้ในราคาของ Avalanche AVAX เองก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับทำจุดทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลนะครับ แล้วก็มีการประกาศร่วมทุนกับ ตั้งกองทุน สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับในในตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกว่านักลงทุนกับ กับ Developer มีรู้สึกให้ความมั่นใจได้ว่าเขาแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมคริปโตนะครับนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสกุลเงินที่วันนี้มา ค่อนข้างร้อนแรงได้นะ เพราะว่าจัดว่าร้อนแรงได้เพราะว่าให้ผลตอบแทนสูงสุดในสัปดาห์นี้นะครับ Avalanche เองหรือว่า AVAX เองนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้นะมากกว่า สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้ AVAX เองมีราคาในใน Coinmarketcap เองนะครับ ใน Market Cap ประมาณ สิบแปดพัน ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นสกุลเงินที่ อันดับที่ สิบสาม ทั้งใน coingecko เอง ใน coingecko เองกับ Coinmarketcap ด้วยนะครับ นะครับ ก็ไม่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองก็ทำ all time high ที่ แปดสิบสี่อ่า แปดสิบห้า โทษครับ แปดสิบห้าจุด แปดสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ นะครับ ดอลลาร์นะครับ ใน Binance ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ราคาสินทรัพย์ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใน AVAX เองนะครับ ก็คือเพื่อนๆอาจจะยังบางคนอาจจะไม่ยังไม่เคยได้ไปเทรดหรือว่าไปสัมผัสกับ AVAX เหรียญของ AVAX นะครับ หรือ Avalanche เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม สำหรับ Smart Smart Contract แบบ Open Source นะครับ ในแอปพลิเคชันแบบรูปแบบของ DeFi รวมทั้งโทเค็นเรื่องของการแลก change แลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง AVAX เองก็เป็นโทเค็นดั้งเดิมในแพลตฟอร์มของ Avalanche ใช้กลไกแบบ Proof of Stake นะครับ ข้อดีของ Proof of Stake เนี่ยก็คือมีมีเครือข่ายที่ไม่สิ้นเปลืองพลังงานในการขุดนะครับ ในการ mining นะครับ ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย environment ก็ได้ แล้วก็โปรโตคอลตรงนี้ก็มันจะเป็นระบบที่จ่ายรางวัลหรือ reward ให้กับทางผู้ที่เป็นผู้ stake เหรียญนะครับ ก็จะได้รับไปเหมือนกัน นอกจากนี้ผู้ใช้ Etherem เองยังสามารถใช้แพลตฟอร์ม Avalanche ในการสร้าง DApp นะครับได้ด้วยนะ เป็นภาษาเป็น เป็นลักษณะสามารถทำอยู่บน Smart Contract นั่นเองนะครับ สิ่งที่ช่วยให้ทุกทุกคนสามารถสร้าง Smart Contract บนแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็คือในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเองนะครับ Avalanche เองก็มีการเปิดเปิดตัวตัว Avalanche Bridge นะครับ ซึ่ง ช่วยช่วยให้ผู้ user ผู้ใช้งานสามารถถ่ายโอนสินทรัพย์ระหว่าง Avalanche ไปข้ามไปยัง Etherem ได้ด้วยนะครับ ปัจจัยที่ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาของ Avalanche วันนี้นะครับ ก็ เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ เรื่องแรกเลยอาจจะทำให้ราคาของ AVAX หรือ Avalanche เองเพิ่มขึ้นอย่างมากคือเรื่องของระบบนิเวศนะครับ ระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของเขานะครับ นะครับ ก็ที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มมันมีค่อนข้างมากมายหลากหลายนะ จากตัว Defi อะไรอันเองเขาก็มีการได้ทำมาทวิตนะครับ ได้ออกมาทวิต ในระบบ Ecosystem ของ Avalanche เองที่มีจำนวนแอปในการใช้งานที่ค่อนข้างมากมาย แล้วก็ มันทำให้ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรที่ไม่น่าแปลกใจว่าวันนี้ Avalanche ทำไมถึงมีการเจริญเติบโตถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ในส่วนของประการอีกอีกประการหนึ่งก็เรื่องของการส่งผล ในเรื่องของ Avalanche เองมี มีการจัดตั้งกองทุนนะครับ Blizzard นะครับ ด้วยมูลค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับลงทุนอัดฉีดไปในส่วนของการให้ Developer กับเทน กับ นักเทรดรู้สึกแบบมีความกระชุ่มกระชวยตื่นเต้นในภาคของ DeFi แล้ว Nft ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่จัดสรรเงินก้อนนี้มาโดยตรงเลยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการ motivator หรือว่าจูงใจนั่นเองนะครับ ก็เงินตรงนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก Avalanche Foundation แล้วก็รวมถึง เอ วัน Lab นะครับ แล้วก็นักลงทุนรายอื่นเช่น Polychain Capital นะครับ T Arrow Capital Dragonfly Capital นะครับ ซี เอ็ม เอส Holding นะครับ Republic Capital นะครับ แล้วก็ R R slash Capital Fund นะครับ Collab Currency นะครับ แอล เอ นะ L A Capital นะครับ แล้วก็แล้วสุดท้ายก็คือ Fin Finality Capital Partner นะครับ ก็เป็นคนระดมทุนตรงนี้มาด้วยนะครับ จากข่าวที่ออกมาในเรื่องหลังจากที่มีการประกาศตรงนี้เนี่ย Avalanche ก็ เริ่มมีโครงการจูงใจนะครับ ก็อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยเป็น เป็นกองทุนที่มุ่งเป้าในเรื่องของ DeFi Developer นะครับ ก็เป็นถือเป็นเรื่องของการที่ ออกมาท้าทาย ในส่วนของ Ethereum ด้วยนะครับ ให้มีความให้เป็นที่แบบน่าสนใจ นะครับ แล้วก็มูลค่ารวมที่ล็อกไว้ในโปรโตคอลใน DeFi เองนะครับ บน Avalanche เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์ในในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมา นะครับจำนวน สองจุดหก พันล้านดอลลาร์นะครับในวันที่ สิบสี่ กันยาตามข้อมูลที่ได้รับจาก Defi อ่า Llama นะครับ ตัว E เขาเรียกอะไรชื่อเขาออกเป็นฝรั่งฝรั่งเอออะไรนะเยอรมันเยอรมันนิดนึงครับ อีมินหรือว่าอีมินกันซีเลอร์นะครับเป็นผู้อำนวยการของ Avalanche Foundation เนี่ยก็ออกมา ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาว่า Avalanche เนี่ยกำลังเติบโตในอย่างแบบ ไม่น่าเชื่อในจำนวนของ User ทั้งในของภาคของ User นะครับแล้วก็สินทรัพย์ของแอปพลิเคชันที่เข้าร่วมแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว Bit Blizzard เองเนี่ยก็ จะมีบทบาทสำคัญในการเร่งการเจริญเติบโตนะครับ โพสให้ให้มันเร็วขึ้นแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับทางสถาสถานะของ Avalanche นะครับ ซึ่งในรอบปฐมทัศน์เนี่ยในโปรเจกต์เนี้ยแล้วก็ผู้บุกเบิกในยุคใหม่เนี่ยในพื้นที่ของเขาเองเนี่ยเขาก็จะแบบ สนับสนุนเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ทาง AVAX เองเนี่ยมี มีการเปิด เปิดตัวไปเพิ่งเปิดตัวไปนะเพื่อช่วงช่วงเดือนกันยาสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยมีแอปมีแอปพลิเคชันมากกว่าประมาณ สามร้อย กว่ารายการบนแพลตฟอร์มของเขานะครับซึ่งมองดูว่า สกุลเงิน มันรองรับสกุลเงินที่ค่อนข้างหลากหลายหลายส่วนในภาคส่วนด้วยนะครับแล้วก็ AVAX เองนะครับ AVAX เองก็ได้พิสูจน์ตัวแล้วว่าเขาเป็นคู่แข่งคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่น่ากลัวในอุตสาหกรรม cryptocurrency นะครับ โดยการไต่อันดับนะ ขึ้นมาถึงอันดับที่ สิบสาม ในมูลค่าของตลาดแล้วก็ จะเร็วๆนี้เหมือนกับท้าทายจะประกาศว่าจะติด top สิบภายในช่วงสิ้นปีให้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คงต้องติดตามใน progress ของเขานะครับว่าจากจากจากเวลานี้นะเวลานี้ไป AVAX เองจะทำได้ตามที่เขาเขาพูดคุยมาหรือเปล่านะครับก็ต่อจากนี้เป็นยังไงเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนคิดเห็นอย่างไรใน ใน AVAX นะในเหรียญของ AVAX เองก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อีกครั้งนะครับแล้วก็หากเป็นประโยชน์ฝากแชร์เพื่อนๆของท่านได้นะครับฝากช่อง M M เอ่อ เอ็ม จี จี พัทด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมแบดมินตันเยาวชนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดให้กับลูกชายก่อนช่วงที่เขามีการซ้อมแล้วก็มีการได้แข่งจริงๆในในภาคกีฬาของแบดมินตันก็ไปเข้ารับชมรับรับฟังได้นะครับสามารถคอมเมนต์ติดชมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามครับสวัสดีครับ